เตอร์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในงานเปิดตัว
ค่ะวันนี้
โอ้วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับเอ่อเปิดตัวแคมเปญของเจ้าสัวนะครับคือจริงๆเจ้าสัวนี่หลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ว่าเอ่อรอบนี้เขาก็พยายามที่จะเอ่อทำให้ทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วก็เป็น
ครับผม ค่ะ
snack ที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเจ้าสัวนะครับ
ครับเห็นมันมีรสชาติต่างๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยเป็นไงบ้างใช่ไหม
รสชาติ
โอ้เอ่อได้ชิมทุกรสแล้วครับก็คือบอกเลยว่าก็
ครับผม
อร่อยทุกรสแบบเหมือนเดิมเลยครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเคยชิมกันก็คือเจ้าสัวข้าวตังหน้าหมูหยองที่เป็นแบบเป็นเป็น
อืม
signature เรียกว่าเป็นต้นตำรับเลยเนี่ยอ่าต่อต่อมาก็จะมีแบบทั้งหน้าปูกุ้งหรือว่าปลาหมึกอะไรเงี้ยครับเรียกว่าหลากหลายมากๆที่ที่ทำให้สมมุติว่าเอ้ยวันนี้อยาก
ค่ะ
feel นั้น feel นี้แล้วก็กินนั้นกินนี้ก็คือแบบเลือกได้หลากหลายมาก
วันนี้แฟนๆก็ได้ชิมด้วยใช่ไหมคะ
ๆ วันนี้ใช่ครับผมวันนี้ก็เป็น Taste the Truth นะครับผมก็แฟนๆก็ได้มาชิมกันในงานเลยแล้วก็แบบทำแฮชแท็กไว้
ค่ะ อืม
มีรสอะไรบ้างนะครับเผื่อแฟนๆไม่รู้
โอ้โหครับพี่เจ
ไม่แบบว่ารสที่แบบเจมส์ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปลาหมึก เอ่อเจมส์เจมส์เจมส์
คือ
ที่แบบว่าที่เจมส์ถูกปาก
จิพริก
คือคือถ้าเกิดว่าแบบผมแบบผมชอบมากๆเลยก็คือเป็นเป็นตัวเป็นตัว
ค่ะ
original ก็คือเป็นข้าวข้าวตังหน้าหมูหยองเป็นซองสีส้มแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบชอบก็คือเป็นหมูหยองพริกเผาอย่างนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็เอ่อแล้วก็มีสองรสชาติใหม่ที่อยากให้ลองคือจริงๆก็มีทั้งอ่าปูกุ้งปลาหมึกแล้วก็สาหร่ายหมูหยองอะไรเงี้ย
อะไรนะเพิ่งทอดเหรอเจมส์มันมีอะไรเพิ่งทอดมาสองอัน
อ่า สองตัวที่เพิ่งคลอดเนี่ยก็ก็คือปูปูผัดพริกเผา
หมูหยอง
แล้วก็หมึกย่าง
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่
สาหร่าย มันมีไรซ์เบอร์รี่หรืออะไรสัก
อ่
เป็นข้าวตังข้าวตังห
อย่าง
า
น้าหมูหยองแต่ว่าเป็นผสมข้าวน้ำข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
อ๋อ อืม
เรียกว่ามีประโยชน์เนาะแบบว่าใคร
อ่
มีประโยชน์
กินก็
าโอเ
ครับ
แบบว่าอยู่ท้องได้นานเหมือนกัน
ค
ใช่คือคือจริงๆมันไม่ได้ทอดนะหมายถึงว่ามันมันคืออบนะครับ
อืม
หาซื้อง่ายไหม
หาซื้อง่ายมากครับผมตอนนี้หาซื้อได้แบบทุกที่ทุกทาง
ที่ไหนเอ่ย
ฝากเลย
เรียกว่าอ่าร้าน ร้านค้าชั้นนำแบบ เกือบทุกที่เลยครับแล้วก็ทางเซเว่นอีเลฟเว่นก็คือมีทั้งหมดเลย
ค่ะ
เรียกว่าเจ้าสัวไปทั่วประเทศเนาะ
ครับ ครับผมมีทุกที่แน่นอน
เจมส์ครับ
โอเค
อ่ะทำไมหวานขนาดนั้นล่ะครับ
อ่า
ครับ
อันนี้ anniversary
Anniversary
สวัสดีครับ
ค่ะยังไงคะ
ก็ก็ hap ก็ ก็มันเป็นวัน hap อ่า anniversary ก็ลง happy anniversary กัน
อ่าปีนี้เป็นยังไงคะเจมส์รูปรูปแรกของเรา
อ่าเป็นคือจริงๆก็คือลงหลายรูปแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงในแบบ message ว่าแบบ happy anniversary อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ปีนี้ก็ลง
อืม
happy anniversary
ทำไมถึงเลือกรูปนี้ที่แบบเป็นการ
รูปไหน
อ๋อเป็นรูปแรก
แบบ ถ่ายถ่ายคู่กันครั้ง แรกใช่ปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คือคือรูปเนี้ยเป็นรูปแรกที่ ผม เอ่อ ชอบเขาครับหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่า หมายถึงว่าครั้งครั้งแรกที่ที่เจอแล้วก็แบบก็ก็ทักไป
ค่ะแบบเป็น love at first sight เลยเหรอคะรูปนั้น
ครับหมายถึงว่าตอนนั้นตอนนั้นไปทำงานแล้วคือแล้วคือแล้วคือโฟมเขาก็เอ่ออยู่ในกอง
เออ เออ ก็เลยได้เจอกัน
ใช่ก็ได้เจอกัน
เก็บไว้นานไหมตอนรูปเนี้ยเพื่อจะเอามาลงห้าปีอะไรเงี้ย
เออ
งาน
เออเราต้องเป็นรูปที่แบบไปขอคนอื่นมาด้วยไหมเพราะว่าแบบเราเองก็อยู่ใน moment หน้าเซตตอนนั้นอ่ะ
เอ่อเป็นเอ่อพี่ตากล้องครับหมายถึงว่าเป็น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 พี่
อ่า
ดี โอ พี เขาแบบเขาถ่ายเขาถ่ายเบื้องหลังปกติอะไร
อืม
แล้วก็ถ่ายแบบใช่
มีส่งให้เขาพลูฟก่อนโพสต์ไหมคะว่าแบบเออเดี๋ยวแอนนี้จะลงรูปนี้นะ
ก็ จริงๆก็ก็เหมือนแซวเล่นๆแต่ไม่รู้ว่าจะลงรูปนี้อะไร
อันนี้คือเซอร์ไพรส์โฟมเหมือนกันบ้านเจมที่เราลงอะไรอย่างเงี้ยแบบรูปเนี้ยแบบรูปแรกอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆอันนี้เขาก็ ก็เซอร์ไพรส์ไหมเหรอก็ก็ก็อาจจะเซอร์ไพรส์ แต่ว่าก็คือเขาก็ดูแบบปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าปีปีนี้ค่อนค่อนข้างท้อนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า
ทำไม
ทำไมคะ
คือไม่คือไม่ได้มีอะไรให้เลยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
แยกแบบแยกย้าย
เพราะว่า
เพราะว่า
มันเพิ่งเสร็จจากบอลช่องสามเราไม่มีเวลาถูกปะ
เออ
เออจริงๆเป็นเป็นเป็นวันก่อนหน้านั้นเป็นวันก่อนหน้านั้นแต่ว่า
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนั้นผมกำลังแบบไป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 เคลียร์ไปเคลียร์เรื่องไปเคลียร์งานอื่นอยู่
แต่เขาก็โอเค happy
เออเคยเคยเคยซื้อให้ปีที่แล้วแล้วโดนด่าครับ เขาบอกว่าเออมันแบบ มันแพงซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยประมาณประมาณนั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เลยแบบ
ปีนี้ก็เลยเอาคืนไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อเลยใช่ก็บอกแล้วกัน
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันอะไรเงี้ย
อ่า
พี่เจพี่เจมส์ค่ะตอนนี้แฟนเราโดนถูกแบบว่าสื่อจับตามองเออเขาก็เขินไหมคะสุดตอนนี้คือหายเขินยังหรือว่ายังทำตัวอยู่
ครับผม ก็ อ๋อคืออย่างวันอย่างวันนั้นนะคือคือเขาเขามาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าเออ ก็ทำตัวหมายถึงว่าคือเขาก็ไม่รู้จะแบบจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือเกรงมากคือเกรงมากเขาก็บอกว่ายิ้มเกรงมากอะไรเงี้ยครับที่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 เขาเจอ
เจมส์ขอย้อนย้อนกลับไปนิดนึงเขาบอกว่าโอมบอกว่ารอรอให้แบบโอมขอของเองเลยนะแล้วเขามีขออะไรไหมว่าอยากได้อะไรไหมสำหรับปีนี้อะไร
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มียังไม่มี
แล้วเจมส์จะมีแบบ plan ไปฉลองย้อนหลังอะไรอย่างงี้ให้กับเขาไหมอะ
<laughs> ยังไม่มีแผนนั้นเลยครับ ใช่
แต่ปกติแล้วถ้าสมมติโอกาสดีๆแบบนี้พี่เจมส์กับคนไปทำอะไรกัน กินข้าวไปเที่ยวต่างประเทศ
คือคือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าไปกินข้าวนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่
แล้วโอมเห็นรูปเขามี feedback ยังไงบ้าง
เออ
เขาเขาก็บอกว่าก็มี มีคนทักเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เออลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
รวมถึงพี่แอนทักมาด้วยไหมครับมีเพื่อนๆเราก็เหมือนพร้อมใจกันแห่มาแซวเหมือนกันนะ
ค่ะ เออ
ครับเพื่อนๆก็พร้อมใจแห่มาแซวครับแห่มาแซวแต่ว่าพี่แอนไม่มีพี่แอนไม่มี
แต่พี่แอนบอกว่าถ้าเกิดเจมีข่าวดีจริงๆเขาจะไม่ใส่ซองให้เราเพราะว่าเรารวยแล้ว รู้สึกไงกับคำพูดนี้ครับของพี่แอน
มันก็เป็นสิ่งที่น่าช้ำใจมาก
<laughs>
แต่จริงๆตั้งตั้งแต่วันนั้นผมได้ฟังแล้วแล้วผมก็คิดแผนมาแล้ว
เออ
อ่า
คือโอเคแบบถ้าเกิดยืนยันว่าจะไม่ให้อะไรเงี้ย
อ่า
ว่าจะไปขอคุณเอแทน
อ่า
ผมก็เตรียมแผนแล้ว
เออ
สมมติถ้าเกิดว่าเออแบบคุณเอครับแบบพี่เอครับอะไรเงี้ยผมก็จะไปขอพี่เอแทน
เออ
คือยังไงเราก็ต้องได้เงินจากเขาให้ได้ถึงไม่ไม่ได้จากพี่แอนโดยตรงก็คนใกล้ชิดพี่แอน
ได้เงินนี้เออ
ใช่คือทาง
เลย
ใช่
ไม่ได้ทางตรงก็ต้องได้ทางอ้อมครับ
อ่ะ
เออ
จากคนคนนี้ผมต้องได้ครับ
เออ
เออ
ทำไมเหรอครับเพราะว่าเขาเขาเล่นเราไปเยอะหรือยังไงครับพี่เจมส์
เออ
<laughs> ครับผม ก็ เอ่อ มันมันออกเป็นแบบลูกชังซะมากกว่า
อ๋อ
มันก็เลยแบบไหนๆแล้วนะแบบแม่เอาสักที
อ๋อ อ๋อเป็นการทวงบัลลังก์ของลูกรักคืน
ลูกเรา
ครับผมก็อาจจะไม่ได้เป็นลูกรักก็คงเป็นลูกชังเหมือนเดิม
อ่ะ
แต่ว่าก็แต่ว่าก็
อาจจะส่งโฟมไปไงเพราะว่าโฟมก็เป็นแบบลูกรักพี่แอนคนไหนเออ
นะ เขาเรียกว่าอะไรน้องสะใภ้
แต่เออ
ใช่ก็เป็นลูกรักคือจริงๆพี่แอนแบบว่าเออเขามีเขามีลูกรักทุกคนที่ที่ยกเว้นผมหมดเลยครับ
ค่ะ เศร้าจัง เออ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมแบบว่าแบบเวลาแบบมีใครไปใครมาก็คือผมก็คือแบบว่าตกกระป๋องไปก่อนแน่นอน
เออ น้ำเสียงเวลาคุยพี่แอนคุยกับโฟมเป็นยังไง เป็นแบบหวานไหม
อ๋อคือถ้าที่ฟังก็น่าจะปกตินะหมายถึงว่าก็ก็เขาเขาคุยปกติกันเลย
อ่า อ่า
ครับ ไม่น้อยใจอยู่แล้ว
อ่า
ไหม
อ่า
หยอกหยอกครับไม่น้อยใจไม่น้อยใจ
แล้วเราเราเราโอเคไหมกับตำแหน่งลูกชังเนี่ย โอเคไหม
ก็ ก็ แม่เขามอบอะไรให้ก็ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
แต่เขาก็นึกถึงเราตลอดเลยนะไปออกกำลังกายหรือจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
เออ ไปวงไปวิ่งอย่างงี้
เราเป็นคนแรกเลยนะเบอร์แรก
คือคือคือถ้าเอาได้ก็คือถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วอะก็เจอเจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งตลอดแบบไปออกกำลังกายไปอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ
คือเขาคือเขาพยายามลากคนอื่นแล้วแล้วคนอื่นไม่ คนอื่นไม่ไปกับเขาแล้วอะ
อ่า
แล้วมีแต่เราเหลือเราคนเดียวอะไรเงี้ยที่ออกกำลังกายเช้าก็ก็
แล้วหลายคนก็ไปถามพี่แอนว่าเอ้ยคู่ไหนจะแต่งงานก่อนไหมแต่ว่าพี่แอนก็ไม่ตอบแต่หลายๆคนก็คิดว่า
ครับ
น่าจะเป็นครูเจมส์
เรา น่าจะเป็นเรานั่นแหละที่มาแรงแซงโค้ง
เป็นเราอะครับ
ในกลุ่ม
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าคู่คู่อื่นเขาแบบเป็นยังไงบ้าง
เออแต่คู่เรามีคิดไหมครับห้าปีแล้วเนาะเดินทางมากับความรักตรงนี้
เอ่อจริงๆมีมีมีคุย มีมีก็มีคุยคุยกัน
คุยอันนี้เราคุยกันเองหรือว่าผู้ใหญ่คุยกัน
<laughs> หมายถึงว่าคุยกันเอง
อ๋อ
ว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีคุยกัน
เออ เขาบอกไหมว่าเขาอยากแต่งเมื่อไหร่อะไรยังไงแบบว่าว่าแบบคิดไว้ที่เราคุยกัน
คือมันยังไม่ได้แบบถึงช่วงที่แบบว่าแบบ fix มากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็ ต้องลองคุยกันไปก่อนแล้วว่าว่าอะไรจังหวะเวลาที่เหมาะสม
แต่ยังไม่ได้มีการคุยแบบผู้ใหญ่คุยหรือแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเนาะ
อ๋อยัง
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ